ตัวหรืออยู่ใกล้ตัว แปลว่าอยู่ใกล้ตัวอยู่ใกล้ตัวหาได้ง่าย นะแต่ก่อนนะผมเข้าใจผิดผมนะไปหายาในบริษัทขายยาดังๆแพงๆนึกว่าจะรักษาโรคได้หาแทบตายก็รักษาไม่ได้ไม่เจอไปหายาไกลๆในภูเขาเหลากานะที่หนุมานไปหานะก็จะจะไปหาได้ในใน อะไร ในหนังจีนเขาใน <laughs> อะไรเขาก็ไม่รู้นะไปหาภูเขาต้องไปหาในหลืบในภูเขาเหลากาผมก็พยายามไปหานะไม่เจอ ไม่พบ ไม่พบว่ามียาดีในภูเขาเหลากาไม่พบว่ามียาดีแท้ที่อยู่ในบริษัทขายยาดังๆแพงๆไม่พบไม่เจอ และยังไม่มีใครกล้าประกาศด้วยว่ามีจริงยังไม่มีนะ ที่รักษาโรคนั้นโรคนี้หายสารพัดโรคนี้ไม่มียาอมฤตนั้นแท้จริงแล้วอยู่ใกล้ตัวหาได้ง่ายทำงั้นพอผมฟังอันนี้ปุ๊บโอ้พอเจอสูตรของพระพุทธเจ้าเรารู้เลยโอ้มันต้องกลับมาหาสิ่งที่ถูกๆน้อยๆไม่ต้องเยอะหรอกนะน้อยๆถูกๆนะหาได้ง่าย ประหยัด แล้วก็หาง่ายแปลว่าต้องอยู่ใกล้ตัวและต้องอยู่ในตัวคำนี้ทำให้โค้ดผมโค้ดเข้ามาศึกษามาวิจัยสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวและสิ่งที่อยู่ในตัวว่าอะไรที่จะช่วยปรับสมดุลร้อนเย็นหรือปรับอย่างอื่นๆได้นะครับ โค้ดเข้ามาแล้วก็พบจริงๆท่านตรัสไว้ด้วยและไม่มีโทษ ต้องไม่มีโทษด้วยนะ ถ้ากินเข้าไปทำอะไรเข้าไปแล้วจะต้องไม่เป็นโทษต่อตัวเรา ความจริงคำว่าไม่มีโทษเนี่ยนะแม้ความเอาเอาสมมติว่าเคมีเนี่ยเคมีเป็นโทษไหมเป็นว่าเคมีเป็นโทษนะเพราะงั้นยาเคมีอะไรเคมีต่างๆเป็นโทษทั้งนั้นแหละนั้นแพทย์แผนปัจจุบันก็รู้ว่าเป็นโทษนะเพราะฉะนั้นมันไม่ไม่ใช่ทางดับทุกข์แน่ๆแต่ไม่ได้หมายความว่าจะไม่อาศัยเขานะบางครั้งบางคราวบางเวลาต้องอาศัยอยู่เหมือนกันแต่จะอาศัยจนไปถึงการดับทุกข์ทั้งหมดนั้นยังไม่ใช่อาจจะบางครั้งบางคราวอาจจะอาศัยชั่วครั้งชั่วคราวได้ถ้ามันจำเป็นบางเรื่องบางราวนะแต่โดยค่ารวมๆชีวิตก็ไม่จำเป็นต้องใช้ถ้าเราเข้าใจชัดแต่แม้จะต้องใช้ก็ไม่ใช้ตลอดชีวิตใช้แค่บางครั้งบางคราวได้นะครับคำว่าไม่มีโทษนั้นรวมไปถึงความแพงด้วยนะ คุณว่าของแพงเนี่ยความแพงเป็นโทษต่อความเป็นอยู่ของเราไหม เป็นโทษนะเป็นโทษต่ออะไรรู้ไหมต่อเงินไง แพงเท่าไหร่เงินก็หมดแพงเท่าไหร่เงินก็หมดนะเพราะฉะนั้นของดีต้องไม่แพง ของแพงไม่ดี ของดีแท้ไม่แพง ของแพงไม่ดี ของแพงกันก็ไม่ดีอ่ะจะไปดียังไงหมดตังเรา อย่างน้อยก็ไม่ดีตรงหมดตังเรานี่แหละ <laughs> ของแพงไม่ดีของดีไม่แพงนะโอเคนะ ดังนั้นเนี่ยมันก็ชัดเจนนะพอผมไขรหัสตรงนี้ปุ๊บนี่ผมรู้เลยดังนั้นวิธีที่ประหยัดเรียบง่ายจึงเป็นคำตอบของการพ้นทุกข์พระพุทธองค์ทรงค้นพบว่าการดับทุกข์ที่มีประสิทธิภาพสูงสุดใช้สิ่งที่หาได้ง่ายอยู่ในตัวหรือใกล้ตัวเรา นี่แหละคือรหัสที่สำคัญมากในจัตตาริสูตรนะครับที่ถ้าเราเชื่อมั่นในพระพุทธเจ้าเราจะโค้ดเข้ามาที่สิ่งที่ประหยัดเรียบง่ายซึ่งตรงกับที่ในหลวงท่านตรัสนะครับจะตรงกับพระราชดำรัสเศรษฐกิจพอเพียงเลยที่ต้องทำแบบคนจนในหลวงตรัสเราก็ต้องทำแบบคนจนนะครับท่านตรัสไว้เลยว่าถ้าใช้ตำราแบบคนจนจะก้าวหน้าเรื่อยๆ ในหลวงนี่เป็นปราชญ์เอกของโลกคนหนึ่งนะครับเป็นปราชญ์เอกท่านหนึ่งของโลกกันนะครับ ซึ่งครูบาอาจารย์ผมนี่พ่อท่านยกให้ในหลวงเป็นพระโพธิสัตว์องค์หนึ่งเลยนะครับท่านเป็นพระโพธิสัตว์องค์หนึ่งที่มาบำเพ็ญเพื่อที่จะให้มนุษย์นั้นได้รับความผาสุก ให้เกิดประโยชน์สุขกับมนุษย์นะครับท่านมาบำเพ็ญใครเชื่อไม่เชื่อก็ตามเพราะระดับโพธิสัตว์ท่านต้องรู้ทางดับทุกข์ นะครับโพธิสัตว์ท่านจะรู้ทางดับทุกข์นะครับ เพราะงั้นเนี่ยเนี่ยถ้าใช้ตำราแบบคนจนท่านว่างั้นใช้ตำราแบบคนจนเนี่ย ใช้ตำราแบบคนจนต้องใช้ทุนมากใช้ทุนน้อยใช้ทุนน้อยใช่ไหมถูกๆใช่ไหมใช้ตำราแบบคนจนก็ใช้ถูกๆนะครับเงินไม่ต้องมาก แล้วคนจนเนี่ยจะไปหาของไกลๆได้ไหม ไม่ได้เนาะไม่มีทุนไปเนาะก็เลยต้องหาของใกล้ตัวเมื่อหาของใกล้ตัวรักษา แล้วของแพงก็ไม่ได้นะต้องหาของถูกๆอีกต่างหากนะเพราะมันจนไง ต้องหาของถูกๆรักษาโรคเมื่อหาของใกล้ตัวและของถูกๆเพราะพระพุทธเจ้าไขไว้แล้วซึ่งตรงกับในหลวงที่ไขไว้นะ จริงๆท่านไขให้เราบริหารแบบคนจนเนี่ยเพื่ออะไรครับเพื่อให้เราใช้ของถูกๆที่อยู่ใกล้ตัวซึ่งเป็นของที่มีประสิทธิภาพสูงสุดในการดับทุกข์ ท่านไขรหัสอันนี้จึงจะเกิดความก้าวหน้าเรื่อยๆจึงจะก้าวหน้าจึงจะเจริญ นั่นนี่แหละปราชญ์สองพระองค์นี่นะไขอันนี้แหละนะพระพุทธเจ้าและในหลวงนี่นะท่านไขตรงนี้ให้ว่า ใช้ของถูกๆที่อยู่ใกล้ตัวมีประสิทธิภาพสูงสุดในการดับทุกข์ โอ้โหฟังนี่นี่หูหักเลยนะเนี่ย รับรองเลยกระทรวงสาธารณสุขนี่หูหักแน่ๆนะเพราะอะไรครับกระทรวงสาธารณสุขนี่บอกงบไม่พองบไม่พอรักษาโรคต้องอุปกรณ์แต่ละอย่างแสนล้านล้านล้านไม่รู้กี่ล้านกี่ล้านนะยาแต่ละอย่างแพงยาแต่ละอย่างแพงยาแต่ละอย่างแพง เขาเชื่อว่าต้องใช้ของแพงๆจึงจะรักษาโรคได้ แล้วเขาก็ของบไปซะเยอะแยะมากมายไปหมดเลยแล้วถามว่าโรคลดลงไหมตอนนี้เปิดโรงพยาบาลมากขึ้นมากขึ้นโรคลดลงไหม เขาได้พิสูจน์แล้วว่าเขาได้ใช้ของแพงๆแล้วโรคไม่ลดลง เขาพิสูจน์แล้ว โรคไม่ลดลงผิดทาง ถ้าเขาจะรักษาโรคได้เขาต้องกลับมาหาพระพุทธเจ้ากลับมาหาในหลวง กลับมาดูสัจจะที่พระพุทธเจ้าตรัสที่ในหลวงตรัส ต้องใช้สิ่งที่หาได้ง่ายแล้วไม่มีโทษคุณจึงจะพบทางออกไม่งั้นคุณตันอยู่งั้นแหละคุณใช้ของแพงมันก็ตันแล้ว มีแต่ตันไปเรื่อยๆตันไปเรื่อยๆตันไปเรื่อยๆแล้วพิสูจน์ชัดแล้วว่ามันตันไปเรื่อยๆ จนตัวเองถ้าจะเอาตัวเองไม่รอดแล้ว <laughs> ใช่ไหมตันไปเรื่อยๆนี่คือสัจจะนะสัจจะที่ยิ่งใหญ่มากเลยการใช้ของถูกๆแล้วแก้ไขปัญหาของชีวิตนี่คือสัจจะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกเพราะเป็นสัจจะของมวลมนุษยชาติคนจนก็เข้าถึงได้ใช่ไหมคนรวยก็เข้าถึงได้ใช่ไหม ใช้ของถูกๆนี่ใครก็เข้าถึงได้ใช่ไหม นั่นแหละคือสัจจะของมวลมนุษยชาติแต่ถ้าใช้ของแพงรักษาโรคคนจนเข้าถึงไหมไม่ถึงซวยเลยคนจนซวยเลย ทำไมต้องซวยเพราะเกิดมาจนล่ะแทนที่จนจะโชคดีเพราะว่าไม่แข่งแย่งคุณ คนจนควรจะเป็นคนที่โชคดีที่สุดไม่ใช่คนรวย เพราะคนจนอย่างน้อยก็เสียสละให้คนอื่นเอารัดเอาเปรียบอ่ะใช่ไหม แต่ไม่เสียสละจะจนเลย <laughs> อ้าวก็คนรวยก็เอาไปเยอะอ่ะก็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  ไม่น่าจะเจอของดีหรอก <laughs> เอาแต่แต่คนคนรวยดีๆก็มี <laughs> คนรวยดีๆเขาก็จะเจอของดีเองนั่นแหละ <laughs> อ้าวคนรวยดีๆเขาก็จะเจอของดีส่วนคนจนเนี่ยน่าจะเจอสัจจะเร็วกว่าคนรวยนะเพราะยังไงยังไงมันก็หาของแพงไม่ได้อยู่แล้วคุณก็อยู่กับของดีอยู่แล้ว <laughs> คุณน่าจะเจอของดีที่สุดในโลกคนจนนี่แหละจะแข็งแรงกว่าคนรวย ถ้า รู้จักสัจจะดีๆนะครับนี่เรื่องนี้สำคัญมากนะโอเคนะครับนั่นแหละที่โค้ดให้พี่น้องเห็นรหัสที่สำคัญสำคัญที่เราจะก้าวมาและที่สำคัญเราต้องก้าวมาสู่การพึ่งตนด้วยพระเจ้าก็ตรัสไว้อีกคำหนึ่งตนแลเป็นที่พึ่งของตน อัตหิอัตโนนาโถแปลว่าไม่มีใครดับทุกข์ให้เราได้นอกจากตัวเราเองหรือหมอที่ดีที่สุดในโลกคือตัวเราเอง นี่คือสัจจะที่พระเจ้ายืนยัน หรือผู้ที่พึ่งตนได้เท่านั้นจึงจะพ้นทุกข์ได้อย่างแท้จริง ผู้ที่พึ่งตน เท่านั้นจึงจะพ้นทุกข์ได้อย่างแท้จริงนี่คือคำยืนยันของพระเจ้าว่าคำใดที่ท่านตรัสไว้จะไม่มีผู้ใดลบล้างได้ท่านว่างั้นนะนี่คือคำตรัสเพราะฉะนั้นสัจจะเนี่ยเราจะปรับสมดุลร้อนเย็นด้วยสิ่งที่ประหยัดเรียบง่ายแล้วแต่ละคนทำเอาเอง นี่คือที่พยายามจะไขไขมาตรงนี้นะแต่ละคนทำเอาเองได้และนอกนั้นนะครับพระพุทธเจ้านั้นไม่ได้รู้แค่นั้นนะท่านไม่ได้รู้แค่ว่า ท่านไม่ได้รู้แค่ว่า ร้อนเย็นนะครับเพราะสิ่งที่พระเจ้ายืนยันว่ามีน้ำหนักมากที่สุดต่อสุขภาพนั้นสี่ประเด็นหลัก อ่าจะค่อยๆไขไปนะครับนอกจากหนึ่งอะร้อนเย็นแน่ๆชัวร์ๆอยู่แล้วนะเนี่ยนอกจากการปรับสมดุลร้อนเย็นจะทำให้มีโรคน้อยมีทุกข์น้อยแล้วลองมาดูรหัสที่พระเจ้าไขไว้ซิว่าอะไรที่จะทำให้หายโรคคุณทำร้อนเย็นอย่างเดียวคุณไม่หายนะ แต่ร้อนเย็นมีน้ำหนักที่มากเนี่ยแต่ยังไม่ใช่ทั้งหมดคุณต้องทำอีกสามข้ออีกสามข้อที่มีน้ำหนักมากๆคืออะไรนะค่อยๆดูไปนะ อ้าวไขให้หมดเปลือกเลยวันนี้เราก็จะไปโยงไปสู่หลักวิทยาศาสตร์ให้เห็นชัดๆเลยระดับอะตอมเลยนะ ท่านตรัสไว้ว่าความสั่งสมบาปนำทุกข์มาให้พระไตรปิฎกเล่มที่ยี่สิบห้าข้อที่สามสิบ แปลว่าพุทธเจ้าในค้นพบว่ามีอีกอันหนึ่งนะถ้าคุณทำบาปทำผิดศีลธรรมผิดศีลผิดธรรม ทำอะไรที่ไม่ดีนะทำบาปทำสิ่งที่ไม่ดีจะนำทุกข์มาให้ เนี่ยเดี๋ยววันหน้าจะอ่านให้ฟังแต่ท่านพุทธเจ้าท่านตรัสกับตัวท่านเองเลยนะว่าท่านนี่ไปเคยฆ่าน้องชายต่างมารดาก็ทำให้เทวทัตมากลิ้งหินทับท่านนะท่านเนี่ยเคยไปยินดีที่เขาฆ่าปลาทำให้ท่านปวดหัว ท่านไปตีลูกเขาทำให้ท่านปวดเอวท่านว่างั้นนะนี่ท่านเล่าให้ฟังเลยว่าท่านไปทำไม่ดีอะไรมาแล้วเกิดผลยังไงเพราะฉะนั้นความเจ็บป่วยนั้นมันไม่ใช่แค่ว่าร้อนเย็นอย่างเดียวนะร้อนเย็นนั่นก็อันนึงอยู่แล้วล่ะกรรมไม่ดีนั่นก็ใช่พระเจ้าตรัสไว้เลยว่าท่านเคยทำไม่ดีอันนั้นอันนี้มาเนี่ยทำให้ท่านได้รับผลนี่สิ่งที่พระเจ้าท่านตรัสเอาไว้ว่ามันมีพลังงานที่เหนือกว่าวัตถุร้อนเย็นอันนี้อีกนะนี่แหละที่ผมเรียกว่าท่านรู้สิ่งที่เหนือกว่าอะตอม อะตอมว่าเล็กแล้วนะแยกไปเล็กแล้วพลังงานว่าเล็กแล้วมีพลังงานที่เล็กกว่านั้นอีกคือพลังงานวิบาก พระเจ้าค้นพบว่าในโลกนี้นะไม่มีอะไรฟุกไม่มีอะไรบังเอิญทั้งสิ้นนะท่านบอกตรัสไว้ว่าทุกอย่างมีมาแต่เหตุนะแล้วท่านก็ฟันธงเปี้ยงไปเลยว่าเหตุคือกรรม กรรมแปลว่าการกระทำ เหตุคือกรรมกรรมแปลว่าการกระทำทุกอย่างมีมาแต่การกระทำแล้วการกระทำที่พระเจ้ารู้นั้นรู้ทั้งการกระทำที่หยาบหยาบอย่างเช่นเนี่ยการกระทำที่มันส่งผลหยาบอย่างเช่นร้อนเย็นเนี่ยท่านก็รู้ชัดอันเนี้ยในขณะเดียวกันท่านเห็นว่าการกระทำที่ไม่ดีหลายๆอันนะ ที่ไม่ดีปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นพลังงานสะสมทันทีท่านเรียกว่าวิบาก จะเป็นพลังงานสะสมทันทีเลยแล้วรอวันให้ผลเป็นคำตรัสพระพุทธเจ้าเราท่านตรัสไว้ว่าจะรอวันให้ผลทันที ท่านจึงตรัสไว้ว่ากัมมสโกมหิกัมมทายาโทกัมมโยนิกัมมพันธุกัมมปฏิสรโน เรามีกรรมเป็นของของตนเรามีกรรมเป็นทายาทเรามีกรรมเป็นแดนเกิดเรามีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์เรามีกรรมเป็นผู้ให้ผลฟันธงเปี้ยงเลย แล้วท่านเรามีกรรมเป็นผู้ให้ผลกรรมนี่คุณไปเปิดพจนานุกรมเล่มไหนก็ได้แปลตรงกันหมดกรรมแปลว่าการกระทำทั้งหมด เรามีการกระทำของเราให้ผลกับเรา ไม่มีใครให้ผลกับเราได้นอกจากตัวเราเองเท่านั้น สิ่งที่เรารับอยู่คือสิ่งที่เราทำมา กำลังเจ็บกำลังปวดอยู่นี่เราทำมาทั้งนั้นแหละ หรือเราได้รับสิ่งดีๆเราก็ทำมาทั้งนั้นแหละ ไม่มีอะไรที่เราได้รับโดยที่เราไม่ทำมาไม่มีทุกสิ่งทุกอย่างที่เรารับอยู่คือสิ่งที่เราทำมาทั้งหมดนี่คือสิ่งที่พระพุทธเจ้ายืนยันเราท่านรู้จนถึงว่านอกจากวัตถุหยาบๆท่านรู้ว่ามันเป็นพลังงานละเอียดนะจนถึง พลังงานที่ละเอียดทำปุ๊บฝังสะสมไว้ในจิตวิญญาณทันทีเลยแล้วรอวันให้ผลไอ้พลังงานอันนี้ก็เก่งมากเลยนะพลังงานกรรมนี่ดึงสิ่งนั้นสิ่งนี้มาทำให้เรา โชคดีหรือให้เราเจ็บให้เราปวดได้กรรมดีก็ดึงมาให้ได้ดีกรรมชั่วก็ดึงมาให้เดือดร้อนมีครบหมด กรรมอันนี้ที่พระเจ้าค้นพบท่านถึงตัดตัวท่านเองไงไปยินดีที่เขาฆ่าปลาก็ปวดหัวบางคนอย่าว่าแต่ยินดีเลยซัดปลาเลย ว่าแต่ยินดีเป็นมโนกรรมเลยปากใส่เลย แม่ <laughs> อาจจะไม่เป็นโรคไม่รู้ไปนะขนาดพระเจ้ายินดีที่เขาฆ่าปลาเฉยท่านจะปวดหัวเลยคุณไม่ได้แค่ยินบางท่านบางท่านอย่าหาว่าคุณนะบางท่านเฉย บางท่านอย่าว่าแต่ยินดีนะเคี้ยวเลย เคี้ยวเข้าปากเลยจะว่าแต่มโนกรรมเลยนะ เคี้ยวเลย แซวเฉยหรอกนะมันยังเลิกไม่ได้ก็กินไปก่อนนะค่อยๆลดละเอาแซวไปงั้นแหละ ค่อยๆลดละเอา โอเคนะครับท่านก็ตัดไว้ยืนยันชัดเดี๋ยววันหน้าผมจะอ่านให้ฟังเลยท่านตัดไว้ในพระไตรปิฎกกันนะท่านทำไม่ดีแบบนี้แบบนี้เกิดผลแบบนี้แบบนี้น่าสนใจมากแต่วันนี้เวลาน้อยเดี๋ยวเดี๋ยววันหน้าเดี๋ยววันหน้าเล่าเรื่องนี้ให้ฟังเดี๋ยวเอามาอ่านให้ฟังเพราะว่าผมโค้ดลงไปในนี้เลยในพระไตรปิฎกนะเอามาดูข้อต่อไปท่านตรัสไว้ว่าการไม่ทำบาปนำสุขมาให้พระไตรปิฎกเล่มที่ยี่สิบห้าข้อที่ห้าสิบเก้า การไม่ทำบาปนำสุขมาให้ นะเอ๊ะแปลกเนาะแค่ไม่ทำบาปก็ได้รับความสุขแล้วทำไมเป็นอย่างนั้นน่ะ เพราะว่าเมื่อเราไม่ทำบาปนะหนึ่งมันก็ก็ไม่ต้องสะสมพลังงานที่เรียกว่ากรรมที่รอวันให้ผลนั้นนะครับซึ่งกรรมนี่บางทีพระพุทธเจ้าก็ตัดนะครับบางทีให้ผลทันทีบางทีก็รอเวลานิดนึงบางทีก็ข้ามภพข้ามชาติเลยมันจะมีพลังงานแต่ให้ผลเสร็จก็จบกัน ให้ผลร้ายก็จบกันให้ผลดีก็จบกันในส่วนที่เราทำเพราะฉะนั้นถ้าเราทำอันใหม่ถ้าทำดีก็จะได้ดีมากถ้าทำชั่วก็จะได้ชั่วมาเรื่อยๆนะครับ คราวนี้เนี่ยเอ๊ะทำไมเราไม่ทำบาปจึงเป็นความสุขเพราะหนึ่งเราก็ไม่สะสมสิ่งที่จะเป็นภัยในชีวิตที่พลังงานวิบากบาปอันนั้นวิบากไม่ดีนั้นจะไปดึงสิ่งที่ไม่ดีมาทำร้ายเรานั้นมันก็ไม่ต้องสะสมเพิ่มอันที่สองคนไม่ทำบาปเลยนะจะทำให้คนอื่นสบายใจ คนอื่นจะสบายใจนะถ้าเราไม่เบียดเบียนเขาไม่เอารัดเอาเปรียบเขาผู้อื่นก็สบายใจเขาสบายใจเป็นกุศลไหมก็เป็นกุศล พอเป็นกุศลคนอื่นสบายใจมากขึ้นก็ยิ่งเป็นกุศลยิ่งเป็นของคุณคุณไม่แค่คุณไม่ทำบาปเฉยๆอ่ะคนอื่นก็สบายใจแล้วเออไม่ต้องกลัวไอ้คนนี้ยังไงก็ไม่โกงเรายังไม่ก็ไม่เอารัดเอาเปรียบเราไม่ทำร้ายเรานะยังไงทำให้คนอื่นสบายใจนอกจากทำให้คนอื่นสบายใจเนี่ยการไม่ทำบาปก็เป็นตัวอย่างที่ดีกับคนอื่นด้วยบางคนก็เออเขาไม่ทำบาปเขาก็มีความสุขอยู่ได้นี่เออเป็นเพราะเขาไม่ทำบาปเขาจึงมีความสุขก็ทำให้คนอื่นนั้นทำตามเมื่อทำคนอื่นทำตามกุศลในโลกเกิดขึ้นไหมเกิดขึ้นเป็นเหตุจากคุณด้วยไหมส่วนหนึ่งเป็นเหตุจากคุณด้วยคุณต้องคุณก็ต้องก็เลยได้พลอยได้รับอานิสงส์นั้นไปด้วยนะครับนั่นแหละแค่ไม่ทำบาปก็มีอานิสงส์มหาศาลแล้วพระเจ้าบอกนำสุขมาให้เลยนะแค่ไม่ทำบาปเฉยๆนำสุขมาให้แล้วนะแล้วคราวนี้นะความสั่งสมบุญนำสุขมาให้พระไตรปิฎกเล่มที่ยี่สิบห้าข้อที่สามสิบฟันธงเปี้ยงเลยทีนี้นะทำคุณงามความดีนะพึ่งตนช่วยเหลือเกื้อกูลผู้อื่นสัตว์อื่นนะนี่แหละความสั่งสมบุญคือการทำสิ่งที่มีคุณค่ามีประโยชน์ให้กับชีวิตอื่นนำสุขมาให้ นะ ท่านก็ตรัสไว้นะโอ้โหท่านตรัสไว้เยอะเลยนะเดี๋ยววันหน้าเอามาให้ดูอีกทียกตัวอย่างสั้นๆท่านบอกว่าท่านไม่เบียดเบียนจึงทำให้ท่านอายุยืนท่านตรัสไว้เลยนะท่านหยุดเบียดเบียนสิ่งมีชีวิตใดๆแล้วทำแต่ความผาสุกให้เขาท่านจึงตรัสไว้ว่าทำให้ท่านเจ็บป่วยน้อยและอายุยืน เนี่ยท่านตรัสไว้ด้วยเหตุเหตุที่ท่านแข็งแรงอายุยืนเนี่ยเราเจ็บป่วยน้อยเราอายุยืนท่านตรัสไว้เลยเดี๋ยววันหน้าจะเอาให้ดูนะครับเป็นเพราะว่าท่านนั้นหยุดการเบียดเบียนและท่านก็ทำแต่ความผาสุกให้กับผองชนและสัตว์โลกท่านตรัสไว้อย่างนี้เลยจึงเป็นเหตุที่ทำให้ท่าน มีโรคน้อยและอายุยืนนะครับเนี่ยเป็นสิ่งที่พระเจ้าตรัสไว้นะท่านไม่เบียดเบียนนะแล้วท่านก็ตรัสไว้อีกนะครับเนี่ยอกุศลธรรมเจริญขึ้นกุศลธรรมเสื่อมอกุศลธรรมเสื่อมกุศลธรรมเจริญขึ้นพระไตรปิฎกเล่มที่สิบข้อที่สองร้อยห้าสิบแปด แปลว่าอะไรครับก็เนี่ยกุศลธรรมเจริญ